สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวี นะครับวันนี้มานำเสนอนะครับตามต่อนะตามต่อ เลขเด็ดนะครับ เลขเด็ดงวดที่แล้วออกนะครับ สองสี่หกนะครับบน สองสี่หกล่างเก้าหนึ่งครับ ครับ นะครับ เข้านะครับ เห็นไหมครับที่ผมให้ไป หนึ่งแปด หนึ่งเก้าสองแปดสองเก้านะครับ ถึงผมก็บอกแล้วสกัดบนสกัดล่างเพราะมัน งวดสองงวดที่ก่อนนั้นก็ลงล่างครับเห็นไหมครับ เลขเก้ากับศูนย์ นะฮะ บนออกสามห้าสอง แล้วก็ล่างสองศูนย์นะครับเห็นไหมครับเก้ากับศูนย์มาสองศูนย์ แล้วก็ห้ากับหกมาล่างศูนย์หก เข้าล่างมา จากบนหลุดมาล่างนะครับ แตกล่างสองงวดติดแต่นี่งวดที่สามก็แตกล่างอีกครับ เห็นไหมครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ที่ข้างบนผมก็ให้ไปแปดหนึ่งเก้านะ ซื้อลอตเตอรี่ไปก็ไม่ถูกเพราะมันออกตัวกลับเป็นเก้าหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเล่นหวยอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น สาม หรือ เลขอื่นๆนะครับ ซื้อกลับ ไว้บ้างบนล่างก็ก็ก็ได้ลุ้นครับได้ลุ้นนะครับ ยังคงเดินอยู่นะครับเห็นไหมหนึ่งกับสอง ได้หนึ่งกับสองงวดที่แล้วที่ที่ออกนะครับ ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสองศูนย์หกนะครับแล้วก็มา โดยเอาหลักแสนบวกกับหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดก็หนึ่ง ได้หนึ่งกับสอง ก็มา สอง สี่หกนะครับ สองมาหลักร้อยครับ แตกบนแล้วก็ มาแตกล่าง เก้าหนึ่งเห็นไหมครับ นะครับ นะครับ นะครับมาล่างนะครับมาล่าง เดินต่อมางวดที่สามในล่างนะครับ นั้นใครที่ ซื้อกลับไปกลับมานะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้เฮนะครับ ก็หลายท่านได้เฮอยู่นะครับ ก็มาดูนะครับเห็นไหมครับกี่งวดแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ งวดที่สิบสี่แล้วครับงวดที่สิบสี่แล้วนะครับ งวดที่สิบห้าจะมาไหมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเห็นไหมครับ ตั้งแต่หนึ่งธันวาเลยครับที่ออก หกหกเก้า แปดสี่สามล่างหกหนึ่งนะครับ ง่ายๆครับหลักแสนหกบวกกันหนึ่ง หลักหน่วยล่าง ก็ได้เจ็ดกับแปดเห็นไหมครับมา แปดหกสาม งวดต่อมา ได้หนึ่งกับสอง ก็ออกสองศูนย์เก้ามาหลักร้อย งวดถัดมาได้แปดกับเก้านะครับ เจ็ดเจ็ดเก้ามาหลักหน่วยครับมาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาก็ได้หนึ่งกับสอง งวดนี้บนหลุดนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์มาล่าง ห้าหนึ่งเห็นไหมห้าหนึ่งนะครับ แตกล่างนะครับ แล้วงวดถัดมาได้หกกับเจ็ด ก็ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ งวดถัดมาได้แปดกับเก้า ออกแปดเก้าสี่นะครับ งวดถัดมาได้สองกับสาม ออกห้าหกสาม งวดถัดมาได้เก้ากับศูนย์ งวดนี้หลุดนะหลุดเป็นงวดหนึ่งหกแปดเจ็ดออกนะครับแล้วต่อมาได้สองกับสาม ก็ออกสองสองเจ็ดนะครับสองสองเจ็ด นะครับ งวดต่อมาได้เจ็ดกับแปด ก็ออกสามแปดแปด นะครับ หลักแสนนะครับเอาหลักแสนกับหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันนะครับง่ายๆนะครับ งวดถัดมาก็ได้แปดกับเก้า ก็ออก สามศูนย์เก้าเห็นไหมครับ แล้วงวดต่อมาอีกได้เก้ากับศูนย์ นะครับออก สามห้าสองมาล่างหลุดมาล่าง สองศูนย์เห็นไหมครับ แต่งวดต่อมาได้ห้ากับหก ก็หลุดล่างแตกล่างอีกครับศูนย์หก แต่งวดที่ผ่านไปได้หนึ่งกับสอง แตกบนค่ะสองสี่หกสองสี่หก ล่าง เก้าหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าผมให้ไปสี่ตัวก็คือหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า สามตัวก็หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเก้าสองแปดแปดแล้วก็แปดสองเก้า ที่ที่น่าเจ็บใจก็คือแปดหนึ่งเก้าตัวนี้นะครับ ท้ายสามตัวออกเก้าหนึ่งแปดนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ แทนที่จะถูกสอง สามตัวก็ไม่ถูกเพราะมันออกเป็นเก้าหนึ่งแปดและล่างก็ดันเป็นเก้าหนึ่งนะครับถ้าคนที่ซื้อ กลับเลขนะได้ลุ้นนะก็ก็ได้บ้างนะครับ ก็ไม่ขาดทุนนะครับ เห็นไหมครับ สี่ประตูนะครับ แตกล่างเพราะมันแตกมาสองงวดแล้ว เราเน้นล่างคนที่เน้นล่างก็ได้ไปแล้วครับได้ไปแล้ว นะครับสองศูนย์ศูนย์หกแล้วก็มาเก้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็มๆ นี่มาดูงวดถัดไปครับถัดไป งวดต่อไป ที่ผ่านมาก็นะครับ หนึ่งกค หกแปด นะครับ เลขที่ออก นะครับเก้าสี่เก้า สองสี่หก ล่าง เก้าหนึ่ง หลักแสนเก้า บวกหลักหน่วยล่างหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบก็คือศูนย์มา ศูนย์ กับหนึ่ง จะออกอะไรนะครับ นี่รอสิบหกนะครับ สิบหกกค หกแปด สิบหกกคหกแปดนะครับ จะออกอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ บนล่างไว้ด้วยนะครับ บนล่างไว้ด้วยตอนนี้ศูนย์กับหนึ่งนะครับไงเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะครับ สรุปให้อีกทีว่าตัวไหนสองตัวมีตัวไหนบ้าง จะประกบกับสูตรไหนนะครับเหมือนคราวที่แล้วที่ผมประกบให้นะครับเห็นไหมครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าก็ ก็มาล่างหนึ่งเก้า นี้นะอาจจะเดินล่างอยู่นะครับเพราะยังเดินล่างอยู่สามงวดแล้วนะครับ ดูที่ว่าจะมาตัวไหนนะครับเดี๋ยว ไงจะสรุปให้อีกทีใกล้ๆวันหวยออกนะครับ ตอนนี้นะครับ เลขวิ่งไปก่อนนะครับศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์กับหนึ่งงวดที่สิบห้าจะมาไหมนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับนี่คือแนวทางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตาม คลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อย่างน้อยท่านก็เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้ ซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับขอให้ท่าน ที่ดูคลิปนี้อยู่ครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ